เอาไปเลย
ดำ
เออพ่อดำ
เออพ่อดำน่ะ
อึ่งมันตัน
โอ้ยตัวไม่ตัวมันผิวเนี่ยจะขาย
อึ่งมุกดาหารเนาะ
แต่ว่ามันสิแพงไปกี่ถุงมัน
โล500โล500
ถุงก็ดิถุงโลโลนึงน่ะนอนเนาะ
เขาแพ็คขายอยู่ในร้อย
เออ ก็ดิถุงละโลคือว่า
เออถุงละโลละโอ
สึกแล้วว่าที่ มันบ่จะหน่อยเนี่ย
ลุงมันตั้งแต่45 ผมหมดอ่ะ
เบิดตัวนะแต่มาลูกทิ้ง
กรรมพันธุ์เฮาก็หน่อยเลยอะแม่ก็หมด45คือกัน เป็นตั้งแต่อยู่ป.5 พุ่นเด้หนูเป็นเม่นน่ะ
อืม
มันเลยหมดไว
อืม
เคยเบิ่งในอันนั้นนะเขาบอกว่าถ้าเป็นเร็วอะ
ไม่รักบ่เป็นเร็วแต่ว่าเบิดเร็ว
ไม่รักพ่อหรอบ่
รักพ่อ
เอา
ไม่รักเบิด47
บ่